เทคนิคพิชิตข้อสอบ HSK ในทักษะการฟังค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ครูวีจะมาเผยถึงเทคนิคการทำข้อสอบหมวดที่เกี่ยวกับการฟังในข้อสอบ HSK ค่ะ ข้อที่ 1 เทคนิคนั้นคือให้นักเรียนอ่าน choice คำตอบให้ครบซะก่อน ก่อนที่คำถามในข้อนั้น คลิปคำถามในข้อนั้นจะดังขึ้นนะคะ เทคนิคนี้จะทำให้นักเรียนสามารถโฟกัสเรื่องที่เขากำลังจะอ่านให้ฟังได้ชัดเจน เราจะรู้ว่าเขาน่าจะ ต้องการคำตอบประเภทไหนบ้าง ทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องตั้งใจฟังในประเด็นไหนบ้างนั่นเอง เทคนิคข้อที่ 2 คือ เวลานักเรียนฟังประโยคเป็นภาษาจีนแล้วนะคะ หรือวลีเป็นภาษาจีนแล้ว อย่าหยุดคิดหรือแปลเป็นไทยในใจ อย่าทำเช่นนั้น อย่านะคะ เพราะว่าจะทำให้นักเรียนพลาด ประโยคในที่เหลือมัวแต่คิดเป็นภาษาไทยอยู่ทำให้นักเรียนพลาดเนื้อหาที่เหลือในประโยคนั้นๆ หรือในวลีตอนนั้นๆไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราฟังประโยคภาษาจีน อย่างเช่นประโยคว่า天气预报说今天下午可能会下大雨เมื่อเราฟังแบบนี้แล้วหลายคนคุ้นชินกับวิธีการว่า พอขึ้นประโยคว่า天气预报说หลายคนเดี๋ยวเดี๋ยว天气预报เดี๋ยวฉันรู้เดี๋ยวฉันคิดดูก่อนนะอ๋อพยากรณ์อากาศอย่างนี้จะทำให้นักเรียนพลาดประโยคในส่วนที่เหลือในการคิด แต่ละวลีแล้วแปลเป็นไทยอย่าทำอย่างนั้นนะคะ ให้เข้าหัวฟังแล้วเข้าใจเป็นภาษาจีนไปเลย ข้อนี้สำคัญค่ะ นะคะ นักเรียนคนใดที่ ฝึกทักษะไม่แปลเป็นไทยแล้วฟังจีนเป็นจีนได้เนี่ยจะทำให้ทักษะการฟังนั้นก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วทีเดียวนะคะ หลายคนที่ฝึกตรงนี้ได้แล้วก็ผ่านในเรื่องของทักษะการฟังไปได้ดีนะคะ อันนี้คือเทคนิคข้อที่ 2 ห้ามแปลเป็นไทย ให้ฟังจีนเป็นจีนไปเลยนะคะ และเทคนิคข้อที่ 3 นั้นคือ จับประเด็นการฟังเป็นช็อตๆนะคะ ลิงก์กับข้อที่ 1 ยังจำข้อที่ 1 ได้ไหมคะ ข้อที่ 1 ก็คืออ่านช้อยก่อน แล้วเวลาฟังจับประเด็นการฟังที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเลือกที่เราได้กระทำการอ่านไปตั้งแต่เทคนิคข้อที่ 1 นะคะ จับประเด็นเหล่านั้นมาเชื่อมโยง และตัดข้อที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปก่อน นะคะ ออกไปก่อนแล้วมาพิจารณาตัวที่เหลือ อาจจะมีตัวเลือก 2 ข้ออาจจะมีตัวเลือก 3 ข้อหรือ 4 ข้อนะคะ เราตัดตัวที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปขั้นแรกก่อนเลย อันนี้ก็เป็นเทคนิคการฟังอีกข้อหนึ่งที่นักเรียนจะต้องฝึกฝนกัน เทคนิคต่างๆในการฝึกพิชิตข้อสอบทักษะการฟังใน HSK นั้นนักเรียนได้รู้แล้วนะคะ ที่เหลือก็คือนักเรียนต้องหมั่นฝึกฝนตามเทคนิคที่ว่านี้ รับรองว่าจะเห็นผลค่ะ เรามาดูสักหนึ่งตัวอย่างในการใช้เทคนิคที่ว่าไปนั้นกับข้อสอบ HSK ใน part ของการฟังค่ะ
31 เนาะอย่างเช่นเคยเรามาอ่านที่ตัว choice ก่อนเจีย宾馆อันนี้知道吗宾馆คือโรงแรม对很好外地ต่างจังหวัดค่ะถ้า外国ต่างประเทศ外地คือต่างจังหวัด เนาะ办公室ระดับนี้รู้เรื่อง办公室知道吗มีใครไม่รู้ มีใครอาจจะตกหล่นไม่รู้จักคำว่า办公室ห้องทำงานค่ะออฟฟิศห้องทำงาน办公室เนาะ ค่ะ ตรงนี้เราผ่าน ปุ๊บเราก็มาฟังเลยค่ะ เริ่มฟังเนาะข้อที่31ของจริงมีฟังแค่เที่ยวเดียวนะเราพยายามฟังเที่ยวเดียว จับใจความให้ได้ให้เกี่ยวข้องกับ choice ที่มีอยู่
31。喂，请问您找谁？
我找李老师，他在吗？
他不在办公室，出差了。你给他打手机吧。
好，谢谢。
李老师在哪儿？
จบแล้วค่ะ คำถามคือ李老师在哪儿ใช่หนูฟังได้เยี่ยมมาก出差是什么呢ถูกอิงไกตอบ เก่งมากลูก外地出差แปลว่าไปทำงานต่างถิ่นต่างประเทศก็ได้ต่างจังหวัดก็เคย出差เนาะมาดูสคริปต์ของข้อเมื่อสักครู่นี้นะคะข้อ31สคริปต์ของข้อ31อยู่บนกระดานแล้วเนาะ喂请问您找谁刚才他说เนาะไม่เป็นไรเรามาฟังจาก นี่เลยฟังจากเสียงในฟิล์มนี่มันจะได้คุ้นชินนะคะ ทิ้งนะคะ
31。喂，请问您找谁？
คุณหาใคร
我找李老师，他在吗？
他不在办公室，出差了。你给他打手机吧。
好，谢谢。
李老师在哪儿？
ตามนี้เนาะ李老师在哪儿โอเค อันนี้คือทั้งหมดในข้อ31ก่อนที่จะขึ้น32ทำไงคะพวกเรา ก็คือต้องรีบที่จะ ตรวจดูใน choice เนาะมีอ่านไม่ออกไหมคะ